ตายไปเป็นเปรต เรื่องผีเปรตนี้เกิดขึ้นนานแล้ว เป็นเรื่องของญาติผู้ชายห่างๆฉันอีกที เรื่องนี้ขอไม่ใช้ชื่อจริงของคนที่ตายไปแล้วกลายเป็นผีเปรต ใช้ชื่อนามสมมุติว่าหมอโต ญาติเล่าให้ฟังว่า เมื่อหมอโตยังมีชีวิตอยู่ ในหมู่บ้านชนบทของจังหวัดในภาคอีสานแห่งหนึ่ง หมอโตนั้นเป็นหมอโบราณ รักษาได้ทุกโรค เป็นไข้ โรคกระดูก ผีเข้า โรคที่คนถูกทำคุณไสย ทุกโรคก็คือโรคโบราณ หมอโตจะเป็นผู้รักษา จะหายหรือไม่อยู่ที่ดวงชะตาของคนไข้ หมอโตเป็นผู้ที่ผู้คนทั้งในหมู่บ้านและนอกหมู่บ้าน ในจังหวัดและจังหวัดใกล้เคียงนับถือกันมาก ไม่ว่าใครเจ็บป่วย หรือว่าโดนคุณไสยก็จะไปหาหมอโต โดยมากหายแทบทุกราย จึงมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนนับหน้าถือตา สมัยนั้นใครพูดถึงหมอโตจะต้องร้องอ๋อทุกรายไป วันๆหมอโตแทบไม่มีเวลาพักผ่อน เพราะมีคนไข้มาก หมอปัจจุบันยังมีน้อย และเข้าไม่ถึงตามชนบท อีกอย่างบ้านของหมอโตใหญ่โตสมชื่อ หมอโตเป็นผู้มีอันจะกิน ไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องเงิน คนไข้ คนถูกผีเข้า คนถูกทำคุณไสย ไปพักบ้านหมอโตได้อย่างสบาย ทางที่จะไปบ้านหมอโตไม่สะดวก ถ้าไม่เดินไปก็ต้องใช้เกวียน หรือใช้เลื่อนให้ควายหรือวัวลากอีโลโคลเคลกไปตลอดทาง จนถึงบ้านหมอ สมัยนั้นตามชนบทยังไม่มีรถจักรยานถีบ และรถจักรยานยนต์เหมือนสมัยนี้ ถนนก็ไม่เรียบร้อยด้วย จึงไปมาไม่สะดวก แต่คนไข้ทุกคนก็ชอบไปหาหมอโต ทั้งที่ทางก็ลำบาก เพราะหวังว่าจะหาย หมอโตใจกว้าง อกอ้อมอารี ช่วยเหลือคนเสมอ แต่ก็ชอบเล่นไสยศาสตร์ ทั้งทำไสยเวททุกชนิด คนที่ไปขอให้หมอโตทำคุณไสยในทางไม่ดี แกจะไม่ทำให้ จะทำให้เฉพาะคุณไสยที่ถูกที่ควรเท่านั้น ใครจะไปให้หมอโตรักษา จะขอพักบ้านหมอโตได้ แต่ต้องเอาอาหารไปหุงหารับประทานเอง จะรับประทานของหมอไม่ได้ หมอโตบอกว่า กินอาหารของหมอก็เหมือนกินหมอเข้าไปด้วย รักษาไม่ได้ ทุกคนที่ไปหาหมอโตจึงต้องเอาอาหารไปรับประทานเองทั้งนั้น ส่วนเรื่องค่ารักษานั้น ต้องยกครูครั้งละ1 สลึง เมื่อคนไข้หายแล้ว ก็สุดแล้วแต่จะสมนาคุณ หมอโตไม่เรียกร้องเงินทอง บางคนมีเงินมากก็ให้มาก มีน้อยก็ให้น้อย บางคนไม่มีเงินก็ไม่ต้องให้ หมอโตไม่ว่า เพราะหมอโตใจดี โดยมากที่ไปให้หมอโตรักษา จะสมนาคุณทุกคน หมอโตชอบเลี้ยงผี เลี้ยงกุมาร ผีพราย ผีตายโหง ใครจะหยิบของอะไรของหมอโต ก่อนได้รับอนุญาต ไม่ทำได้ หรือถ้าขโมยของ จะโดนผีกุมาร ผีพราย เขกหัวแรงๆทันที จนกว่าของนั้นจะคืน ไม่ใช่แต่เฉพาะของในบ้าน ของนอกบ้านก็เหมือนกัน เช่นข้าวในนา หรือพืชไร่ ถ้าขโมยขนจะถูกตี และหาทางออกจากบริเวณนั้นไม่ได้ จนกว่าหมอจะมาถึงไร่และนา และให้อภัย ทุกครั้งที่คนชอบทดลองหรือขโมย ก็โดนตีทั้งนั้น หมอโตอายุยืน อยู่จนแก่ได้ถึงแก่กรรมไปเอง เมื่อหมอถึงแก่กรรมแล้ว ไสยศาสตร์ก็เสื่อมลง ผีกุมาร ผีพราย จึงได้ออกจากบ้านไปผุดไปเกิด หมอโตชอบเล่นไสยศาสตร์ ไสยเวท จึงมีบาปติดตัว ถึงแม้ทำบุญก็ยังมีบาป ตายแล้วก็กลายเป็นผีเปรต พอตกกลางคืน คนในหมู่บ้านจะได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเปรตหมอโตแทบทุกคืน คนในหมู่บ้านนั้นกลัวกันมากๆ ถึงเวลากลางคืน ไม่มีใครกล้าออกไปไหนคนเดียว ถ้าจำเป็นจริงๆ ต้องชวนเพื่อนไปกันหลายๆคน บางทีลูกหลานหมอโต ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ หมอโตเคยเข้าสิงคนในหมู่บ้าน เหมือนกับที่เขาเรียกกันว่าผีเข้า แล้วว่าลูกหลานทำบุญให้น้อยเกินไป ไม่พอกิน ลูกหลานหมอโตจึงได้ทำบุญกรวดน้ำไปให้เสมอ หลังจากนั้นไม่นาน เปรตหมอโตก็หายไปจากหมู่บ้าน ลูกของหมอโต ได้ไปหาที่ทรงเจ้าดู ว่าเปรตหมอโตหายไปไหน เจ้าทรงก็บอกว่า เปรตหมอโตไปหากินแถวโรงพยาบาล เพราะว่าในโรงพยาบาล มีของให้หมอโตกินอย่างอิ่มหนำสำราญ คนป่วยที่โรงพยาบาลมีมาก ญาติคนป่วยได้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผีสางในโรงพยาบาล ให้ช่วยคนป่วยหายเร็วๆ เมื่อคนป่วยหายแล้ว ญาติของคนป่วยจะได้นำเอาอาหารมาตั้งไหว้แก้บน ในเขตโรงพยาบาล เปรตหมอโตก็จะได้กินอิ่ม ถ้ามีหญิงมีครรภ์แก่ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลนี้ รู้เรื่องเปรตหมอโต ญาติของคนไข้จะบนเปรตหมอโตว่า ขอให้คลอดลูกง่ายๆ เมื่อคลอดแล้วแข็งแรง จนหมอให้กลับบ้านแล้ว ก่อนกลับก็ต้องนำอาหารไปไหว้เปรตหมอโต บางรายเมื่อคลอดแล้วกลับบ้านโดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้ พอถึงบ้านเด็กที่เกิดใหม่ ก็จะตัวร้อนเป็นไข้ทันที อาจจะถึงแก่ชีวิตได้ บางรายยังโชคดีไม่เป็นไร บางคนไม่ได้บนก็คลอดลูกยาก ตัวญาติของฉันเองได้ไปคลอดลูกคนโตที่โรงพยาบาลนี้ เมื่อพ.ศ. 2493 หลังจากแข็งแรงแล้ว หมอที่โรงพยาบาลให้กลับบ้านได้ โดยไม่ได้นำอาหารไปไหว้เปรตหมอโต เพราะไม่ทราบเรื่องเปรต เมื่อกลับถึงบ้าน ลูกก็ตัวร้อนไม่สบายทันที เด็กเอาแต่ร้องอย่างเดียว เมื่อเพื่อนบ้านมาเยี่ยม และเล่าเรื่องเปรตหมอโตให้ฟัง ญาติฉันไม่ทราบเรื่อง จึงนำอาหารไปไหว้และขอขมาต่อเปรตหมอโต ลูกก็หายตัวร้อนทันที โดยไม่ต้องไปหาหมอที่ไหนมารักษา ต่อมามีคนสร้างศาลให้อยู่ในโรงพยาบาลนั้น แต่ญาติไม่ทราบว่าใครเป็นผู้สร้าง เปรตหมอโตได้อยู่ที่ศาลานั้นตลอดไป ศาลนั้นแม้ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ แต่เปรตหมอโตยังจะเฮี้ยนอยู่หรือไม่ก็ไม่ทราบ อาจจะไปผุดไปเกิดแล้วก็ได้ เพราะไม่ได้ข่าวอีกเลย และเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ก็มีเพียงเท่านี้